บรรยากาศหน้างานวันนี้ครับ ที่สักกรินฟาร์ม ฟาร์มปลา กระพงคุณภาพนะครับ บ้านบางขันแตกสมุทรปราการครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก ทั่วหน้ากันครับ กับ บรรยากาศหน้างานวันนี้ อยู่กันที่สักกรินฟาร์ม ฟาร์มปลากระพงคุณภาพนะครับ วันนี้ติดตั้งท่อแรงดันรุ่น แปดออกแปดหมุนขวารุ่นท็อปยาวหกเมตรนะครับ กับมอเตอร์ สามเฟส สามแรงนะครับ เดี๋ยวดูน้ำออกปลายด้วยกันครับ เรามาดูน้ำออกปลายทางด้วยกันนะครับ อัตราการไหลมาประมาณนี้ครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสมาชิกท่านใดสนใจโทรคุยกันครับเราร้านสมหวังอยู่ตลาดสำงาม อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า สาม ศูนย์ สาม เจ็ด ท่อแรงดันคุณภาพจัดส่งทั่วประเทศไทยครับขอบคุณครับ อันนี้อัตรากินกระแสของมอเตอร์นะครับ ห้าจุดศูนย์สี่ศูนย์ห้า ประมาณนี้ต่อเฟสครับ วันนี้พวกเราทีมงานท่อแรงดันร้านสมหวังได้รับความไว้วางใจจากสักกรินฟาร์ม บ้านบางขันแตกสมุทรสมุทรสงครามให้ความไว้วางใจท่อแรงดันร้านสมหวังเราครับเยี่ยมครับขอบคุณครับ